สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ และกลับมาพบกับช่อง ติวฟิสิกส์ by ครูพี่เต้ยนะครับ สิ่งที่พี่จะเอามาฝากน้อง นั่นก็คือเรื่องของการคำนวณหาความต้านทานในเส้นลวดอ่าพอพูดถึงไฟฟ้าปุ๊บ หลายคนทำหน้าแบบตัวแมวตัวแมวตัวแมวใช่ไหม แต่จริงๆพี่จะบอกให้นะลูก การหาความต้านทานในเส้นลวดไม่ยากเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าน้องพร้อมแล้วน้องหยิบกระดาษปากกาขึ้นมานะครับ จดตรงนี้พร้อมกับพี่เลยลูก เรื่องของการหาความต้านทานในเส้นลวด โอเคไหมฮะ การหาความต้านทานในเส้นลวดนะฮะ แล้วทุกคนรู้นะจ๊ะลูกว่าความต้านทาน ความต้านทาน ภาษาอังกฤษใช้อะไรฮะ ใช้ตัว R ใช่ไหมลูก ซึ่ง R ตัวเนี้ยมาจากคำว่า resistance นะฮะ R ตัวเนี้ยมาจากคำว่า resistance ที่แปลว่าความต้านทาน โอเคไหม และถ้าเกิดน้องมีลวดอยู่เส้นหนึ่งอ่าดูบนกระดานค่ะ ถ้าน้องมีลวดอยู่เส้นหนึ่งปั๊บนะครับอ่าถ้าน้องมีลวดอยู่เส้นหนึ่งปั๊บนะครับ น้องจะหาว่าเฮ้ยไอความต้านทานของลวดเส้นนี้นะครับ ความต้านทานของลวดเส้นนี้ค่า R มีค่าเป็นเท่าไหร่ น้องหาได้ไหม หาได้นะฮะ และจริงๆเนี่ยน้องหาตัวนี้ได้จาก common sense เลยอ่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้พี่ หา R จาก common sense เป็นยังไง อ่ะน้องลองคิดภาพตามพี่นะ ถ้าเกิดน้องมีลวดเส้นหนึ่งใช่ไหม แล้วปรากฏว่าลวดของน้องยาวๆนะครับ ลวดของน้องยาวๆ ลวดยาวๆ แสดงว่า L มากๆใช่ไหมลูก แล้วพอลวดของน้องยาวๆ พี่ถามนิดนึงค่ะ ประจุไฟฟ้ากว่าจะวิ่งผ่านได้ยากไหม ยาก จริงไหม เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดลวดยาวๆ อู้หู กว่าจะวิ่งผ่านนี่เป็นไงลูก วิ่งมาราธอนเลยนึกออกใช่ไหมฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะคะว่าเนี่ยถ้าเกิดลวดยาวๆ ลวดยาวๆ ค่า R ก็เป็นไง ค่า R ก็มากใช่ไหมฮะ ฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะว่าอันที่หนึ่งค่า R จะเป็นไงลูก แปรผันตรงกับ L นะครับ L มาก R มาก นึกออกใช่ปะในขณะที่ปัจจัยที่สองค่ะลูก ปัจจัยที่สองที่มีผลต่อความต้านทาน ปัจจัยที่สองที่มีผลต่อความต้านทานก็คืออะไรที่รัก พื้นที่หน้าตัดของลวด จริงไหม บางคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่พื้นที่หน้าตัดเกี่ยวยังไงนะฮะ น้องลองจินตนาการตามพี่นะลูก ถ้าเกิดสมมติน้องมีลวดเส้นใหญ่เนี่ย เห็นว่าลวดเส้นใหญ่ลวดเส้นใหญ่เนาะ ลวดเส้นใหญ่ประจุวิ่งผ่านง่ายไหม ง่าย จริงไหมคะ ลวดเส้นใหญ่เนี่ยประจุวิ่งผ่านง่ายนะครับ ในขณะที่ถ้าน้องมีลวดเส้นเล็กอ่ะเนี่ยลวดเส้นเล็กลวดเส้นเล็กลวดเส้นเล็กประจุเป็นไงลูก โอ้โห ประจุผ่านยาก จริงไหมฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะลูกว่าลวดเส้นใหญ่ประจุผ่านง่าย ฉะนั้น R เป็นไง R น้อยนะครับ ลวดเส้นเล็กประจุผ่านยาก ฉะนั้น R เป็นไงลูก R มาก จริงไหม แล้วลวดเส้นใหญ่ R น้อย ลวดเส้นเล็ก R มาก แสดงว่าแสดงว่า R ตัวนี้ต้องเป็นไงจ๊ะ R ตัวนี้ต้องแปรผกผันกับ A โอเคไหมฮะ R ตัวนี้จะแปรผกผันกับ A ทันพี่ไหม แล้วพอน้องใช้ common sense ตัวนี้เสร็จปั๊บเนี่ย น้องดูบนกระดานจ้ะ น้องเจอเครื่องหมายแปรผันนะครับ น้องเจอเครื่องหมายแปรผัน ซึ่งอีกเครื่องหมายแปรผันตัวนี้เปลี่ยนเป็นอะไรได้ลูก เปลี่ยนเป็นเท่ากับค่าคงที่คูณได้ โอเคไหม ตามคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ เครื่องหมายแปรผันเปลี่ยนเป็นเท่ากับค่าคงที่คูณได้นะครับ แล้วพอน้องเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันเสร็จปั๊บเนี่ยน้องดูค่ะ สิ่งที่น้องได้ออกมา สิ่งที่น้องได้ออกมาตัวเองเป็นไงลูก น้องได้สูตรนี้ออกมาเลย ก็คืออะไรคะ ความต้านทานของลวด ตัวนี้จะหาได้จากอะไรจ๊ะ ตัวนี้จะหาได้จากค่าคงที่คูณกับอะไร คูณกับ L ส่วน A โอเคไหมคะ โดยที่ L L ตัวนี้ก็คือความยาวลวดใช่ไหมลูก แล้วความยาวลวดหน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นเมตรนะครับ ในขณะที่ A A ตัวนี้ก็คือพื้นที่หน้าตัดนะฮะ พื้นที่หน้าตัดหน่วยเป็นอะไรจ๊ะ หน่วยเป็นเมตรกำลังสองนึกออกใช่ไหม และสุดท้ายค่ะ สุดท้ายก็คืออีค่าคงที่ตัวนี้นะครับ แล้วอีค่าคงที่ตัวนี้พี่บอกเลยค่ะ มันมีชื่อว่าสภาพ ต้านทานนะฮะ ของโลหะ โอเคไหมสภาพต้านทานของโลหะ ซึ่งสภาพต้านทานของโลหะตัวนี้จะมีหน่วยเป็นโอห์มเมตร โอเคป่ะคะ แล้วพอน้องได้หน่วยตัวนี้ครบครันตึ้งตึ้งตึ้ง จะหาว่าเฮ้ยแล้วสรุปหน่วยของ R หน่วยของ R เป็นหน่วยอะไร น้องหาได้ยัง หาได้แล้วใช่ป่ะคะ น้องก็ดูหาหน่วยของโลก็คือโอห์มเมตรใช่ไหมลูก หน่วยของ L ก็คือเมตร และหน่วยของ A ก็คืออะไรคะ เมตรกำลังสองใช่ไหมจ๊ะ แล้วพอน้องตัดกันปุ๊บเนี่ยตุ้มตุ้มตุ้มน้องจะเล่นทีค่ะ ว่า R ของเรามีหน่วยเป็นอะไรจ๊ะ มีหน่วยเป็นโอห์มทันพี่ไหม R ของเรามีหน่วยเป็นโอห์มโอเคนะฮะฉะนั้นสรุปเลยลูกสรุปถ้าน้องจะหาว่าเนี่ยความต้านทานของลวดมีค่าเป็นเท่าไหร่ น้องหาได้จากสูตรนี้เลย R เท่ากับอะไรจ๊ะ rho L ส่วน A โอเคนะคะ แล้วย้ำอีกทีนึงนะคะ ค่าโรตัวนี้ก็คือสภาพต้านทานของโลหะใช่ไหมจ๊ะ พอเป็นสภาพต้านทานของโลหะปุ๊บ ฉะนั้นค่าโรตัวนี้ ค่าโรตัวนี้จะเป็นไงจ๊ะ จะขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะ โอเคไหมฮะ ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะนะฮะ พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดน้องเอาเงินมานะฮะ เอาธาตุเงินมา เอาแร่เงินมา แร่เงินก็มีโรค่าหนึ่งใช่ป่ะ น้องเอาทองแดงมา ทองแดงก็มีโรอีกค่าหนึ่ง ทันพี่โนและนอกจากโรจะขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะอ่าพี่สอนลึกลงไปอีกนิดนึงนะลูก ค่าโรตัวนี้ยังขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ โอเคไหมค่าโรตัวนี้ยังขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ แต่ตัวที่สองเนี่ยพี่บอกเลย หลาย ๆ โรงเรียนก็ไม่ได้สอนนะครับอ่าบางโรงเรียนก็มีสอนนะฮะ แต่ในความเป็นจริงโรก็ยังขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วย โอเคไหมคะไอ้นี้ให้น้องโน้ตไว้นะครับ ฉะนั้นสรุปค่ะลูกสรุปถ้าน้องจะหาว่าเนี่ยความต้านทานของลวดเป็นเท่าไหร่ น้องสามารถหาได้จากสูตรเลยจ้า R เท่ากับ rho L ส่วน A โอเคไหม R เท่ากับ rho L ส่วน A ทันนะคะอ่ะพอน้องได้สูตรนี้ปุ๊บ พอน้องได้สูตรนี้ปุ๊บ น้องหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ ลองเอาตัวอย่างให้ดูได้ไหมอ่าจะได้เป็นไงฮะเห็นภาพไปเลยแล้วก็แทนค่าทำได้ไปเลยใช่ไหมอ่ะฉะนั้นน้องมาดูตัวอย่างข้อหนึ่งแล้วกันสมมตินะฮะสมมติพี่บอกว่าพี่มีโลหะอันหนึ่งแล้วกันลูกอ่ะพี่มีโลหะอันหนึ่งนะฮะแล้วโลหะอันนี้ที่พี่หยิบมามีความยาวสองเซนโอเคไหมมีความยาวสองเซนแล้วก็มีค่าโรมีค่าโรเท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังลบสามโอห์มเมตรแล้วกัน โอเคนะครับถ้าพี่บอกว่าพื้นที่หน้าตัดอ่าพื้นที่หน้าตัด A นะฮะเท่ากับ เท่ากับสิบตารางมิลลิเมตรอ่าสิบตารางมิลลิเมตรนะครับพี่ถามว่าเฮ้ยความต้านทานของลวดเส้นนี้ความต้านทานของลวดเส้นนี้มีค่าเป็นกี่โอห์มนะจ๊ะแล้วพอน้องจะหาว่าความต้านทานของลวดเส้นนี้เป็นกี่โอห์มหาได้ไหมหาได้ใช่ป่ะฮะโคตรหมูเลยข้อนี้เพราะอะไรจ๊ะเนี่ยน้องรู้โลแล้วใช่ป่ะน้องรู้ L แล้วน้องรู้ A แล้วใช่ไหมคะฉะนั้นองค์ประกอบครบครันน้องจะสามารถหา R ได้จากอะไรจ๊ะที่รัก โร L ส่วน A ทันพี่โนและหน้าที่ของน้องเหลือแค่อย่างเดียวคืออะไรจ๊ะแทนค่าโอเคว่าเพียงแต่ข้อนี้อ่าข้อนี้น้องต้องระวังนิดนึงนะฮะว่าเวลาแทนค่าเวลาแทนค่าน้องต้องระวังเรื่องของอะไรลูกหน่วยจำได้ใช่ไหมเพราะว่าไอ้สูตรเนี้ย rho L ส่วน A L น้องต้องแทนด้วยหน่วยเมตร A ต้องแทนด้วยหน่วยอะไรคะตารางเมตรใช่ไหมจ๊ะฉะนั้นน้องก็ต้องเป็นไงลูกเออน้องต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนที่จะมาแทนค่าโอเคไหมคะแต่จริงๆตรงนี้พี่บอกเลยไม่ยากนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราแทนไปพร้อมกันเลยนะอ่ะน้องเริ่มจากตัวแรกค่ะตัวแรกโรโรคือเท่าไหร่ครับคือเท่านี้โรคือเท่านี้โอเมตรนะครับฉะนั้นน้องก็แทนตัวนี้ไปเลยนะจ๊ะฉะนั้นตรงไหนเป็นโรตรงไหนเป็นโรเนี่ยน้องก็แทนด้วยอะไรลูก หนึ่งจุดห้า คูณกับอะไรฮะสิบกำลังลบสาม โอเคปะโรน้องก็แทนด้วยตัวนี้นะฮะแล้วก็คูณกับ L ค่ะลูก L ก็คืออะไรจ๊ะความยาวใช่ไหมแล้วความยาวตัวนี้คือเท่าไหร่สองเซนนะครับแล้วสองเซนตัวนี้ก็คือกี่เมตรลูกก็คือสองคูณสิบกำลังลบสองเมตรนึกออกใช่ไหมเออร้อยเซนเป็นหนึ่งเมตรใช่ไหมลูกชั้นสองเซนก็คือเท่าไหร่คะสองส่วนร้อยเมตรนะคะสองคูณสิบกำลังลบสองทันนะครับชั้น L น้องก็แทนเข้ามานะและสุดท้ายค่ะสุดท้ายก็คือ A A ก็คือเท่าไหร่คะ A ก็คือเท่านี้สิบตารางมิลลิเมตรใช่ไหมคะแล้วพอน้องมีสิบตารางมิลลิเมตรแน่นอนที่สุดน้องต้องเปลี่ยนให้เป็นอะไรก่อนจ๊ะเออเปลี่ยนให้เป็นตารางเมตรก่อนใช่ไหมแล้วตารางมิลลิเมตรเปลี่ยนเป็นตารางเมตรน้องเปลี่ยนได้ปะเปลี่ยนได้นะครับอ่ะชั้นตัวนี้น้องต้องเปลี่ยนหน่วยให้ได้ใช่ไหมชั้นอ่ะพี่ขอแอบมาทดตรงนี้ละกันแอบมาทดตรงนี้น้องดูบนกระดานนะลูกอ่ะทุกคนรู้ทันทีนะฮะว่าหนึ่งมิลลิเมตรหนึ่งมิลลิเมตรตัวนี้ก็คือเท่าไหร่คะสิบกำลังลบสามเมตรนึกออกใช่ไหมตัวนี้ทุกคนได้เนาะแล้วพอน้องได้ว่าหนึ่งมิลลิเมตรเป็นสิบกำลังลบสามเมตรน้องจะหาว่าหนึ่งตารางมิลลิเมตรเป็นเท่าไหร่น้องก็แค่เป็นไงจ๊ะเออยกกำลังสองเข้าไปใช่ไหม แล้วพอน้องยกกำลังสองเข้าไปปั๊บเนี่ยน้องดูค่ะซ้ายมือซ้ายมือตัวเองก็ได้อะไรซ้ายมือน้องก็ได้หนึ่งตารางมิลลิเมตรจริงปะหนึ่งมิลลิเมตรกำลังสองก็คือหนึ่งตารางมิลลิเมตรนะครับเท่ากับขวามือขวามือก็คือเท่าไหร่จ๊ะสิบกำลังลบหกตารางเมตรนึกออกใช่ไหมทุกคนได้เลขเนอะสิบกำลังลบสามเมตรกำลังสองก็คืออะไรครับสิบกำลังลบหกตารางเมตรทันพี่นะฮะฉะนั้นหนึ่งตารางมิลลิเมตรตัวนี้ก็คือเท่าไหร่ครับสิบกำลังลบหกตารางเมตรนะจ๊ะและน้องมีเท่าไหร่เนี่ยสิบตารางมิลลิเมตรใช่ไหมลูกและสิบตารางมิลลิเมตรสิบตารางมิลลิเมตรก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะก็จะกลายเป็นสิบคูณกับอะไรจ๊ะสิบกำลังลบหกตารางเมตรทันพี่ไหมเพราะว่าหนึ่งตารางมิลลิเมตรคือสิบกำลังลบหกตารางเมตรทันนะฮะฉะนั้นตัวเนี้ยน้องต้องระวังเรื่องการเปลี่ยนหน่วยแค่นี้เอง ได้นะแล้วพอตัวเองได้ตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยน้องจะหาว่าเฮ้ยแล้วสรุปคำตอบเป็นเท่าไหร่เนี่ยคำตอบเป็นเท่าไหร่หาได้ยังได้แล้วนะครับน้องก็คิดเลขเลยค่ะสิบกำลังลบสามคูณสิบกำลังลบสองเป็นเท่าไหร่ลูกสิบกำลังลบห้าใช่ไหมและสิบกำลังลบห้าลงมาตัดสิบกำลังลบหกตัวนี้ก็เหลือเท่าไหร่จ๊ะสิบกำลังลบหนึ่งโอเคป่ะฮะและสิบคูณกับสิบกำลังลบหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ลูกเป็นหนึ่งทันพี่โนแล้วพอน้องคูณกันชงเชงชงเชงนะครับน้องจะตอบได้ทันทีจ้ะว่าเฮ้ยความต้านทานของเราตัวนี้เป็นกี่โอห์มลูกสามโอห์มใช่ไหมฮะ หนึ่งจุดห้า คูณสองได้สามทันพี่โนจบเนี่ยน้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบทันนะฮะฉะนั้นสรุปค่ะลูกสรุปเนี่ยน้องจะหาว่าเฮ้ยความต้านทานในเส้นลวดเป็นเท่าไหร่น้องอย่าลืมค่ะสูตรมีแค่อันเดียวก็คืออะไรจ๊ะ R เท่ากับ rho L ส่วน A นะครับย้ำอีกทีหนึ่ง R เท่ากับ rho L ส่วน A นะฮะอ่ะพอน้องได้ข้อนี้ปุ๊บพอน้องได้ข้อนี้ปุ๊บขออีกสักข้อหนึ่งแล้วกันเนาะไหนๆเรามาเจอกันแล้วขออีกสักข้อหนึ่งแล้วกันแล้วอีกข้ออีกข้อพี่เอาโจทย์ที่เขาฮิตๆหน่อยแล้วกันลูกเอาโจทย์ที่เขาฮิตๆหน่อยแล้วกันน้องดูบนกระดานนะครับถ้าสมมติพี่บอกว่าอ่าพี่บอกว่าเนี่ยพี่มีลวดเส้นหนึ่งค่ะลูกพี่มีลวดเส้นหนึ่งนะครับยาวเท่าไหร่ไม่รู้อ่าให้เป็นยาว L แล้วกันพื้นที่หน้าตัดเท่าไหร่ไม่รู้ให้เป็นพื้นที่หน้าตัด A แล้วกันนะครับและพี่บอกว่าลวดเส้นนี้มีความต้านทานเท่ากับสี่โอห์มโอเคไหมลวดเส้นนี้มีความต้านทานเท่ากับสี่โอห์มนะคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่บอกว่าเนี่ยพี่เอาลวดเส้นนี้พี่เอาลวดเส้นนี้นะจ๊ะมารีดให้ยาวเป็นสองเท่าอ่าเอามารีดให้ยาวเป็นสองเท่าลูกนะฮะแล้วพอรีดให้ยาวเป็นสองเท่าเนี่ยรีดให้ปื๊ดยาวออกไปใช่ไหมฮะพอยาวเป็นสองเท่าฉะนั้นจาก L จาก L ไอ้ลวดที่รีดเสร็จก็ต้องยาวเท่าไหร่จ๊ะยาว สอง แอล จริงไหมยาว สอง แอล นะครับเสร็จแล้วคำถามพี่ง่ายมากเลยค่ะที่รักพี่ถามว่าเฮ้ยไอ้ลวดเส้นใหม่ที่รีดเสร็จแล้วเนี่ยมีความต้านทานเป็นกี่โอห์มนะฮะน้องบอกโอ้ยพี่ถามเหมือนง่ายเลยแต่คิดเป็นไงฮะคิดอาจจะปวดหัวเนอะพี่ถามว่าลวดเส้นใหม่ที่รีดเสร็จแล้วเนี่ยเออความต้านทานเป็นกี่โอห์ม โอเคนะฮะแล้วพอน้องจะหาว่าเนี่ยไอ้ลวดที่รีดเสร็จแล้วความต้านทานเป็นกี่โอห์มน้องหาได้ไหมลูกหาได้ใช่ไหมฮะน้องก็หาได้จากสูตรเดิมก็คืออะไรจ๊ะ R เท่ากับ rho L ส่วน A นึกออกใช่ป่ะเสร็จแล้วพี่ก็แทนค่านะครับน้องดูดีๆเวลาแทนค่านะลูกพี่ก็แทนค่าฉะนั้นพี่จะได้ทันทีนะฮะว่าไอ้ลวดเส้นใหม่เนี้ยมีความต้านทานเท่ากับเท่าไหร่ลูกเท่ากับ rho L ส่วน A นะครับแล้ว rho ก็คืออะไรจ๊ะ rho ก็คือ rho หันพี่ไหมแล้วก็คูณกับ L ค่ะแล้วลวดเส้นใหม่ L คือเท่าไหร่จ๊ะ L คือ สอง แอล นะครับ L คือ สอง แอล ฉะนั้นตรงไหนเป็น L พี่ก็แทนด้วย สอง แอล ฐานพี่ไหมเสร็จแล้วก็หารด้วยอะไรลูกหารด้วยพื้นที่หน้าตัดนะครับแล้วตรงพื้นที่หน้าตัดตรงนี้น้องต้องดูดีๆนะลูกเพราะเวลาน้องรีดให้ลวดยาวเป็นสองเท่าถามนิดนึงพื้นที่หน้าตัดยังเท่าเดิมไหม ไม่เท่าเดิมใช่ไหมคะน้องนึกภาพง่ายๆเลยเวลาน้องรีดให้ลวดยาวออกพื้นที่หน้าตัดก็เป็นไงลูกเล็กลงโอเคไหมคะแล้วพอพื้นที่หน้าตัดเล็กลงหลายคนอาจจะถามพี่ว่าพี่แล้วแล้วมันเล็กลงเท่าไหร่มันเล็กลงเท่าไหร่ให้น้องดูง่ายๆเลยถ้าน้องรีดให้มันยาวเป็นสองเท่าพื้นที่หน้าตัดก็ต้องเป็นไงลูกเล็กลงหารสอง โอเคไหมบางคนถามพี่บอกพี่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะตัวเองดูง่ายๆค่ะเวลาน้องรีดให้มันยาวขึ้นนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันยาวขึ้นก็จริงแต่ปริมาตรต้องเป็นไงจ๊ะเท่าเดิมจริงไหมปริมาตรต้องเท่าเดิมและปริมาตรก็คืออะไรคะ A คูณ L จริงไหมฉะนั้นของใหม่ปริมาตรก็ต้องเป็น A คูณ L ด้วยนึกออกใช่ปะคะฉะนั้นเวลาตัวเองรีดให้ยาวเป็นสองเท่าพื้นที่หน้าตัดจึงต้องเป็นไงลูกหารสองใช่ไหมเพราะตัวนี้ตัดกันได้ปริมาตรเท่าเดิมก็คือ A คูณ L หันนะฮะฉะนั้นตรงนี้อ่ะพี่ทดสอบเร็วๆแล้วกันถ้าพี่รีดให้ยาวเป็นสามเท่าอ่ะทุกคนดูบนจอแล้วตอบเลยครับถ้าพี่รีดให้ยาวเป็นสามเท่าพื้นที่หน้าตัดก็ต้องเป็นไงที่รักหารสามจริงไหมเก่งมากแล้วถ้าพี่รีดให้ยาวเป็นสี่เท่าพื้นที่หน้าตัดก็ต้องเป็นไงจ๊ะหารสี่โอเคนะฮะอ่ะทีนี้กลับมาข้อนี้จ้ะข้อนี้รีดให้ยาวเป็นสองเท่าฉะนั้นพื้นที่หน้าตัดเป็นไงลูกหารสองนะครับแล้วพอพื้นที่หน้าตัดหารสองปุ๊บฉะนั้นตรงไหนเป็น A น้องก็แทนด้วยอะไรจ๊ะแทนด้วย A ส่วนสอง โอเคนะคะแล้วพอตัวเองแทนตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยน้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะฮะน้องจะได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่จะลูก C rho L ส่วน A ทันพี่ไหมแล้วพอน้องรู้ว่าเฮ้ย R ใหม่เป็น สี่ rho L ส่วน A น้องจะหาว่าตัวเลขเป็นเท่าไหร่น้องต้องหาอีก้อนนี้ให้เจอใช่ไหมจ๊ะแล้วอีก้อนนี้อีก้อนนี้หาได้ไหมหาได้ใช่ไหมฮะน้องก็หาจากไอ้ตรงนี้สิที่เขาให้มาข้างบนใช่ป่ะข้างบนเขาบอกแล้วนี่ว่าความต้านทานเท่ากับเท่าไหร่ลูกสี่นะครับฉะนั้นสี่ตัวนี้เท่ากับอะไรฮะโรคูณกับ L และ L ก็คือ L แล้วก็หารด้วย A A ก็คืออะไรลูก A ก็คือ A ใช่ไหมคะอุ๊ยตายไว้กรีดน้องเห็นทันที โร L ส่วน A ก็คือเท่าไหร่จ๊ะโร L ส่วน A ก็คือสี่ใช่ไหมฉะนั้นตรงไหนเป็นโร L ส่วน A น้องก็แทนด้วยอะไรฮะแทนด้วยสี่นะจ๊ะแล้วพอน้องแทนด้วยสี่ปั๊บเนี่ยน้องจะตอบได้ทันทีค่ะว่าโอ้รีดเสร็จแล้วความต้านทานเป็นเท่าไหร่คะสี่คูณสี่ตอบเท่าไหร่ลูกสิบหกโอห์มโอเคไหมฮะจบเนี่ยน้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบนะคะและจริงๆพี่อยากบอกว่าถ้าใครกำลังจะสอบเรื่องไฟฟ้านะจ๊ะแล้วมีความต้านทานมาเกี่ยวข้องเนี่ยน้องกาดอกจันข้อนี้ได้เลยค่ะห้าสิบดวงนะคะแต่อย่าไปกาจริงนะเดี๋ยวชีตเราเละแต่น้องกาได้เลยค่ะไอ้ตรงเนี้ยเป็นโจทย์บังคับที่ทุกโรงเรียนทุกข้อสอบที่เป็นพื้นฐานนะครับต้องออกโอเคนะฮะโจทย์รีดลวดให้ยาวขึ้นทันพี่เนาะและสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้การหาความต้านทานการหาความต้านทานก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตาม channel นี้เลยนะคะเพราะว่าฟิสิกส์ concept ต่างๆนะครับพี่จะเอามาสรุปให้น้องเรื่อยๆเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะลูกโชคดี and สวัสดีค่ะ